นะครับ โอ้ทอดไข่ครับไม่ปะ โอเคเลย โอเคผ่านไหมผ่านไหม เชฟม่อนครับวันนี้เชฟม่อนทำอะไรครับ โอ้โหทอดไข่ครับไหม้ปะ นิดหน่อยโอเคเลย โอเคผ่านไหมผ่านไหม ยอดเป็นปลากระป๋อง น้องเม่น้องเม่มาดูมาดูไข่ลูก ว้าทำเป็นไรหันหน้ามาสิทำหันหน้าใหม่สิว้าทำเป็นไรหันหน้ามาสิทำหันหน้าใหม่สิ <laughs> เล่นมีมีกีตาร์ด้วยเป็นอะไรเป็นเป็นแอดคาราบาวหรือว่าเป็นลำโพงสิงห์บี
เป็นชายแท้
ใส่ใส่แว่นตาดำเขาดูใส่แว่นตาดำหน่อย เอาลองเล่นกีตาร์สิ อ๋อ เล่นเลยเล่นเลย
พอแล้ว
มา ยอดคือไข่